ศูนย์ค่ะท่านผู้ชม
อืมเขาบ่ได้ตัวตรงหรอกแต่ว่าเขาเอาตัวนี้
โอ้ อืมผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ต้องคอยลงทุนค่ะ
<laughs> เอาเอา เอาทายมันเนาะเอาทายมันแต่ว่าเก้าสี่ศูนย์นี่เรียกปูชีพขาวบอก
อืม โอ้เก้าสี่ศูนย์เลขปูชีปะขาว
เก้าสี่ศูนย์กับเจ็ดแปดเราว่ามันเลขคือสิออกตัวเก้าปูเราว่าตัวเก้าได้เนาะปูเลยกันเลย
อืม
อืม
ที่แน่ๆปูเทท่องห้าแปดศูนย์
ห้าแปดศูนย์กับห้าเก้า
แล้วก็ ล่างห้าเก้าแล้วมหาเฮง
เออห้าเก้าเราว่าห้าเก้าเราว่าเขาสู้กันว่าสี่เก้าบ่
อ่าล่างห้าเก้า เออ
อ่า
ออกดอก
อืม
มันสิออกห้าเก้าอ่ะสั่น
ครับผม
นั่นล่ะเพิ่นเรียกเอาจังสั่นล่ะ
สี่เก้าสี่สอง
อืมสี่เก้ากับสี่สองเบอร์เพิ่นว่า
มันบ่ออก เด็กน้อยสัวกันน่ะ
เพิ่นมันสิออกห้าเก้าอ่ะสิ
โอ้
มันบ่ออกเอาเอาหาเก้าตัวมันตัวมันสิออกคนว่า
เพิ่นว่า อืม
ห้าเก้าค่ะท่านผู้ชมปูเททอง
ครูที่เขาเพิ่นว่าห้าเก้าแล้วมันสิออกตัวนั่นละว่าซั่น
อืม คลิปนี้ปูเททองค่ะ
บน ห้าแปดศูนย์ห้าแปดศูนย์ก็ตรงกับเจวัน
อ้าวห้า
เจวันก็มาคักมากแน่แปดศูนย์
โอ
โอ้แกฝันว่าป่าว่าสเต
้
อืม
มาบ้านแม่นี่แหละว่าสันคนหลายหลายอยู่บ้านแม่ว่าสันเอาวันเดียวว่าเด้อโตเก่าว่าเด้อโตเก่าว่าเรียกบ้านแม่ตีหาเจ็ดศูนย์แล้ว
อืม <laughs>
แล้วหนูเรามากแปดศูนย์ไหมแม่ว่าสันว่า
เออ
อืม
ยัดเอ่อยัดใส่ถุงส่งหุ่นเนาะ มันหลายๆ
เออ
เก็บได้หลายๆนะ
แต่ว่าอัน
เฮาเฮาก็บ่เอะใจนะว่าบ่เฮาซื้อแปดศูนย์เฮาก็บ่ว่าเจ็ดศูนย์นำบัด <laughs> บ่เลขที่
<laughs>
มาสิมาอยู่แต่เจ็ดศูนย์นี่
เออหันว่ามาปู่ก็แฮง
เจ็ดศูนย์กับห้าศูนย์อีก
เออปู่เราก็แฮงว่าเรียกกันเรียกมันออกตัวเก่าก็เราแฮงว่าเนาะมึงเนาะ
เออแม่น
เออ
แต่ว่าก็บ่แน่เดิ
เออเพิ่นว่าเพิ่นว่าตัวเก่า
อืมตัวเก่าเฮาก็ว่าเก่าได้อยู่ล่ะ
ห้าศูนย์บอกเลยเด้
มันสิเป็นเจ็ดศูนย์นั่นคือจังไดวันว่าหันฟันคิวคือปูเททองไทยแดนเนาะ
อืม
ปูเททองคนนี้มีฝันคิวเด้ อันนี้ว่า หนูเขามาบ้านแม่แล้วทั้งป่าตายป่าเป็นแกว่านะคนหลายหลายได้แม่นั่งอยู่บริเวณนี้บริเวณบ้านแม่
อืม นาง เต็มเดือนเลยแกว่าเนาะ
ว่าเต็มเดือนน่ะเออ
อืม เดินบ้านเลย
ก็เลยว่ามากหนูมากแปดศูนย์แล้วสนะ
อืม
ก็เลยทวงแกเราแปดศูนย์อย่าลืมเจ็ดศูนย์นำด้วยละบัดเลขที่แม่ห้าเจ็ดศูนย์
<laughs>
ก็สิคือเกาว่าตะปูว่าตู
อืม บ่แน่แล้วเนาะเอาตัวเก่าก็บ่แน่แล้วเนาะ
เออ
ออกดูอยู่ดิห้าศูนย์กับบาบ่กี่งวดที่ห้าศูนย์
อืม ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์นู่นนั่นละแม่นว่า
ครับผม
คันเลขเจ็ดศูนย์ก็ซื้อระยะนี่ละไว้
อืม ห้าศูนย์ก็ มาแรงนั่น
แล้วก็เลขซื้อเลขติดศูนย์ไล่หลายเด้ เลขแต่ของมักก็มักติดศูนย์ติดหานี่ละ
เอาจวด
เออเอซี่ใบ
อืม
เก้าสี่ศูนย์กับ
เก้าสี่ศูนย์ในตัวตรงเลยนะฮะซื้ออยู่ได้ว่าคันเพิ่
สี่ศูนย์กับ
ครับผมอืม
นมาหาบ่มี
บ่
ได้แต่ตัวอื่นน่ะนะเก้าเก้าสี่ศูนย์ไปเป็นตัวตรงปูบอกเลย
พอพอดีเจ้
เอาเงินล้านมาส่งถึงที่
เจ็ด ห้าเออมาส่งสิบสองล้าน
เอาร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยไปนำกัน
ก็ได้แล้ว ทำด้วยน้ำกัน
อืม
เราจะรวยไปด้วยกัน
<laughs>
ไปด้วยไปด้วยกันเด้อวันนี้เด้อให้โชคให้มาน
เลข
เอฟ ซีก็ได้
ปูเททองแปดศูนย์ห้าแปดศูนย์
อืม
อ่า
ตรงกันกับเจวันนะคะท่านผู้ชม
อืม
หมายเลขสองตัวผู้ให้
สี่เก้ากับสี่สอง
สี่เก้าสี่สองไม่ออกครูว่า
เออ มันบ่ออก
สี่เก้าสี่สองบ่ออกออกตัวได้ไหม
ว่า มันสิออกห้าเก้าสวัสดี
มันจะออกหาเก้า
ออกห้าเก้าค่ะท่านผู้ชมเออ
อืม
เอาลองฟังดูเนาะ <laughs> ก็เป็นเพียงแนวทาง
เออไปเที่ยงแนวทางเอา คิดพิจารณาไต่ตองที่ตวนจังซื้อ
เออ นอนคิดแล้วคิดอีกเตี้ย
เออนอนเครียดคักๆเงินเนี่ยหายากเห็นบ่กำลังเลี่ยมให้เพิ่นอยู่
เออเออ เจ้า เจ้าจะไปทุ่มใส่เบิดตู้เจ้าก็บ่ได้แล้วเว้ย
เออทุ่ม ทุ่มบ่ได้เด้เลขเดี๋ยวนี้มันก็ตามโชคดวงชะตาวาสนาเฮาเนาะ
เออ อืม
โอ้เพิ่นยังสบายบ่น่ะ
อืมอืม
อืมสวย
สี่ร้อยเลย
ค่ะผู้โชคมันมาจ้ะแม่
จ้าสาธุ
ครับผม
เอาเฮงลำลำด้วยๆเป็นน้ำกัน เสือคอยเสือหวนเศรษฐกิจมันยังบ่ดี <laughs> มีเท่าละใบสองใบห้าสิบโศกมันสิได้แล้วเนาะ
ครับผม
ใบหนึ่งสองใบห้าฟูกมาถึงรางวัลที่สองก็ได้เด้
อืม อืม
บ่ถึงรางวัลที่หนึ่งก็ได้ดวงเฮาบ่ทันถึง
อืม
แม่นอยู่แม่หวนเพราะว่าหันอัน
อืม อืม
พระเจ้าถือน้ำเล่าถือเราที่หายแม่นะเขาเจ้ามานำหาเรามาสื่อสองคน
ที่
อยู่แผงเขานี่บ่
ที่
อยู่แผงเนี่ย
ก็บ้านน้องไทยนี่แหละ
แผงแผงนี่บ่
จ้า
โอ้สร้างว่าจังเนาะ
โอ้ให้ว่าถือรางวัลที่ห้า
ที่ว่าจังเนาะ
แต่แต่ว่าข่อยบ่เป็นผู้ขายอีแม่เป็นผู้
แผงนี่นะท่านผู้ชม
แม่เป็นผู้
อืมอืม
ขาย
ขายอืม
แม่น
แต่ที่นี่ก็อยู่แผงนี่ละแผงโชคแผงบ้านแต่เนี่ย
โอ้เพิ่นเล่นน้ำหาเตี่ยเพิ่นว่า
นำหาเพิ่นมาให้เราดึงให้แต่งวดนี้บ่เราบ่ทันได้พอเพราะแม่เราบ่ได้มาขายอืมเราบ่อยู่
โอ้ แม่บ่อยู่แต่ก็แม่เพิ่นดึงให้อันแม่
แผงนี่
เออถือถืออ้ยู่แผงนี้รางวัลที่ห้า
โอ โอ้แผงนี้รางวัลที่ห้า
อืม
สองคนเหมือนเด้
ท่านผู้ชม
ถือสองคนพุ่น
อืม
อื มโทษโทษโทษ
แสดงว่าบัดนี้แผงนี้ก็สิถือรางวัลที่หนึ่ง
อย่าลืมนะพี่น้อง
<laughs>
เอฟซี
เออ
เอ้ยเห็นหน้าเพิ่นจะใส่กับเป้าแล่นแซงพวกเอา
เออ เพิ่นดึงให้แม่นว่าให้เพิ่นดึงให้
เออ
มีรางวัลใหญ่ด้วยเตี้ย
เออมีรางวัลใหญ่ตัวนี้ปาดโทษ
อืม
เออเพิ่นถือรางวัลที่ห้าสองคนพุ่นว่าเตียงงวด
อัน เราเราไปขายเราอันมาบอกสู่ฟังนะว่าอันเพิ่นถือว่าที่หาเพิ่นกับอันมาว่าเพิ่นถือว่าที่หาเพิ่นให้แม่ดึงให้กันว่า
เออ
อื
งวดว่าหัน
มดวงเบิ่นคักเนาะ
มือมือต่อมาไปขายอีกที่ตลาดบ้านหนองไทรอันแม่
เออ
ค่ะ
ก็มาอัน
ดึงให้เลย
มีผู้หนึงมาว่าถือว่าที่หาอีกก็กันว่า
โอ
ที่แม่นี่ล่ะเพิ่นอันนำหาพ่อแล้วนำหาเราอันนะ
้
โอ้นำหาผู้ขาย
อืม
นำหาผู้ขาย
เออ
โอ
เออ
ผู้ขาย้ดึงให้แต่งวดนี้บ่ทันได้ฮู้เพราะว่าเราบ่อยู่เนาะอืมเราบ่อยู่
เออ เราบ่อยู่ ผู้ผู้ขายบ่อยู่ผู้แม่แม่ไอ้ตีบเนี่ยเป็นผู้ขาย
อืม
อ๋อ
อ่า
ปกติเรามาหาประจำเลย
แต่กับแผงนี่แหละ
เราเลยโทรบอกอย่าลืมมาหาแม่หวนเด้อซั่นว่า
เออคือแพงเนี่ย อืม
อืม
ครับผมตามนั้น้
โอ
รางวัลโชคใหญ่อยู่ที่นี่แล้ว
โอ
เออบัดนี้เราโชค
้
อืม
ไงสิได้บาดนี้ละ
แผงนี่
อืม
แต่มันตัวใดละเตี้ย
โอ้
รุ่นรุ่น
รางวัลใหญ่หกตัวแตกไปแล้วเด้
ว่าถือยากดีเนาะหกตัวไม่สองตัวเฮาเสือเฮาก็ยังบ่ได้นะ
<laughs>
<laughs> อันบ่โชคดวงอีหลีมีไอเอกละวันหันใดคักคือแบบเขาก็เขามาแปดเจ็ดเจ็ดแปดเขาฝันเกี่ยว
อืม
เพิ่นก็บ่ได้ซื้อนำหลายเพิ่นก็ซื้อห้าหกใบเพิ่นให้อันเมียแม่นจ้ะเพิ่นก็ถือ
เออเพิ่นบ่ซื้อหลายแต่เพิ่นก็ถือว่าติ
แล้วก็หยิบไปเพราะมันเลขหกตัวเนาะแต่คนสิถือตัวเนาะ
เออเลขต่อหกตัวเพิ่นก็ดวงดวงดวงคือว่าดวงเพิ่นนำเพิ่นยังว่าเคยโศกเคยห
อืมดวงคือกับดวงนะครับเนาะ อืม
โอ้มี
ต่อ
มาน
ลอตเตอรี่มาพอกัน
อืม
เออมีลอตเตอรี่มาพร้อมพอมาหาเอาโศกเอามัน
เอาโซ่ประมาณนี้วะ
ว่าหันรางวัลที่หาสองคนว่าสันถืออยู่แผงนี่
อ่า
โอ้ย
ล่ะ
อืมมีรางวัลใหญ่เด้ออยู่
เออ
มีรางวัลใหญ่เด้นี่เพิ่น
ธรรมดา
มีรางวัลเนี่ย
รอให้เจ้าของมาเอาอยู่
<laughs> เออ
แต่ว่ากับเปียก็ได้ว่าเพิ่นมาขายบ่มีเก่าสี่ศูนย์พอดีแผงนี้มามีเก่าสี่ศูนย์สองใบวะนี่
อืม อืม
เอาหมดเลย
เอาหมดเลยมี
เอามาแล้ว
ว้าย
สองใบ
เออ
ตัวตรงที่ปู่บอก
เหลือผู้มารุ่นแล้วบ่ได้ลงทุนน้ำมุยอะนี่
เออแล้วแต่ผู้มา
เออ
นั่นๆเอาเอาพากันเอามาแล้วเด้
ที่หลังเลย
เออเดี๋ยว
หยิบคนละใบสองใบผู้มาทีหลังสิเอาไหนมามารุ่นมากันว่า
ไปเลือกเนี่ย
เอาเบิ่งกันนะ
อ่า
ไปเลือก
<laughs> ลองมึงดูมักตัวใดชอบตัวใด
เอาแถมนี่
นี่ให้เรียกให้เอา
อ่า
เออ
เตี้ยแต่ว่าแพงนี้มาให้คนเรียกให้เด้อ
เออ
เด้โอ
เออ้บรรยากาศ
เออ
นั่นเด้
ค่ะท่านผู้ชม
เอา
มันสิมักตัวใด
เออ หามากตัวได้สอบตัวได้ก็จัดไป
อืม
สอบ
เออไม่มีรางวัลใหญ่นี่บ่เนี่ย
อาจัดไปจัดไป
ต่อไปอาจสิเป็นท่านไงเด้ครับ
อาจจะ
เออ
รางวัลที่ห้าน่ะ
อาจจะเป็นท่านพ่อ
เออ ว่าอาจจะเป็น
เออ
สวัย
พ่อไหวก็ได้นะวันนี้
อ่าไม่แน่ไม่แน่
อาจจะเป็นพ่อไหวคนโชคดี
เออ
อ่า <laughs> ก็หยิบไปหมดทุกคนแล้วเหลือท่านคนเดียวมาทีหลัง
เออแล้วแต่สองว่า
หยิบ
เออ
โอ
ด้วย
เอ้อ
ยอยู่ใส่ระบาดเลขไฟ
อืม อืม
ตัวสิเถือกที่ว่า
เอาหยิบ
ตัวที่ถือกะ
เออ
ห้าเก้าอยู่ใส่คือบ่มี
นั่น
ตัวสิเถือกที่พ่อติด
เออ
อืม
เลขติดหากับติดศูนย์
อืม
นะ
หาเอาอืม
ห้าเก้าห้าแปดอยู่ไสวะ
ติดหากับติดศูนย์หาเอาเลย
ที่หากับที่ทุนวะอืม
แมน
เดี๋ยวเดี๋ยวเชิญคุณครับแปดห้าบ่
อืม
ติดห้าและติดศูนย์นะคะเรียกวันนี้แต่ว่าสิมี
อืม
อือห้าแปดบ่มีบัดมีแต่ห้าเจ็ดเข้าไป
บอ
นั่นเด้แปดห้า
เบิด
ค่ะมีมีแต่ตัวกลับนั่นน่ะ
อ่ะพอไม่เรียกแต่โตถือไว้
เออ
อืม
ไม่ได้แปดห้า
<laughs> เดี๋ยวตัวมันจะออกแต่
แปด
แปดห้าแปดห้านี่แหละ
เดี๋ยวต้น เออ
โอ้แปดห้าก็มี
แปดห้าเออแปดห้าก็
มีหก
อืม
มี
แปดห้าติบัดนี้
อืม
เอาจักใบกันนะ
เอาสามตัวได้บ่ครับ
เออตัวนั่นตัว
เอาสามตัวเลยกันนะ
ปาดโทษปาด
เออหยิบแล้ว
เออได้วันนี้ละเสียงโศกเสียง
โทษ
เอา
โศกมาเห็นว่าได้โศกได้
อ่ะ
นั่นนั่นนั่น
มาจากตัว
นะ
นั่น
ฝันดีบ่ท่าน
ฮะ
ฝันดี
ก็เอากระเลขคู่ตัวนี้ไหม
อืมเอาเอา
เลขคู่ตัวนี้
อืม
รางวัลที่หาไม่แน่ไม่แน่ครับ
แน่ได้ว่าหันว่าหันถือ
เออ เออ
ซื้อซื้อตัวกลับมันเด้
เออ
เออว่าหันเนาะว่าหันเพิ่นถือสองอันคนอยู่นี่แพง
เจ็ดแปดเจ็ดแปดหกหก
เจ็ดแปดหก
รางวัลนี้
แปดห้า
หกแปดเอ้ามันกลับไปกลับมาตัวนี้โอ้ย
ง่ายกลับไปกลับมาเราต้องหันไม่กลับไปกลับมาเนาะ
โอ้ย <laughs> กลับไปกลับมาดิ
อืมอืม
ห้าสามแปดแปดสามห้าสิ
เอ
อืม
ยัง
อแม่นดีๆเลยเนาะ
สามแปดห้าห้าสามแปด
บอก บอกคือว่าเลข
ไปเท่าไหร่ละแปดแปดสิบบอกเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบสองเทื่อเจ็ดสิบสองเทื่อแล้ว
อืม อืม
ซัมโบ
ว่ะ
เจ็ดสิบสองเดียว
ละพ่อ
เออเจ็ดสิบสอง
สองโอ้สองใบอ่ะ
อืม
เออ
อืม
สิบสองนี่โอ้นาคน้อยมาแล้วบรรยากาศ
นาคน้อยกำลังมา เป็นแม่นาคน้อยกำลังมา
มีรางวัลใหญ่ครับมีรางวัลใหญ่เราลุ้นไปด้วยกัน
บรรยากาศลุ้นรางวัลใหญ่กันอยู่ท่านผู้ชมไม่รู้จะหยิบตัวไหน
อืม
ยักเดี๋ยวตัวใด
อืม
เอาซอยใบหนึ่ง
อืม เออเดี๋ยวถ้าเมียห้าห้าสิ
อืม
ซอยใบหนึ่ง
โซ่ไปเดียวก็ถือเลย
อ่ะอ่าแม่นแม่น
เออ รางวัลที่ห้ารอคุณอยู่
ตรงกับเลขเสียจวนใช่หรอ
นะ
เสียจวนแล้วบ่ท่านฝันแหเลยบ่บอกความลับเลยเสีย
เออ
เออบอก
น่ะ
จวนบ่
งวดงวดนี้วันบอกความลับเลยเห็นบ่
เออบ่ท่านบอกเลยว่าฝันแต่ว่าบ่เข้าโค้งมาให้เลยจัง
นะก็ ก็รอนะครับรอ
อ่า
ไรเพิ่นก็มาแล้วเสีย
จ้า โศก
อีกสัก
จวน
มันนานแต่ว่า
ครู่รอบรรยากาศ
รอ
เออ
รอเสีย
สักครู่
เออ
จวนเนาะ
เออ
กินกล้วยไปก่อน
อ้าว
อะไรก็อะไรมันกล้วยกล้วยมันง่ายๆ
เ
กินกล้วยกล้วยไปก่อน
เด้อกินกล้วยเด้อเดี๋ยวมาเพียกล้วยพร้อม
อ
กินกล้วยกินหวานไปก่อน
อืม
มีแต่แนวแซ่บๆของหวานๆเนี่ย
กล้วยกล้วยมันมา
อืม
อืม
เอาอีกจักคู่ก็รอเสียจวน
เอา เอาฝันต่อบัดนี้ เอาเอาฝันต่อ
ก็
ฮะ
พอฝันไป
โอ้ยฝันฝันทุกมือแต่ว่าจำว่าได้มันฝันอีหยัง
ฝันว่าเป็นเลขเป็นเบอร์คือเพิ่นเตี้ย
ฝันว่าเป็นเลขเป็นตัวฝันว่าไปเอาเลขอยู่นะมัดมือเลยมัน
สิ
เต้
เมื่อคืน แต่ว่าหังบ่เห็นเลข
ว่า
ไปเอาเลขอยู่ไปฮอดแล้วกำลังว่าสีไทยฮอดกำลังว่าสีไทย
อืม
อืม
บัดนี้แหงบ่เห็นเลขจักเทื่อไหม
ว่า
อืม
โอ้ยมันอยู่ในนี่ละมันต้องอยู่ในในคลิปพวกเข้าไปเอานี่แหละ มันต้องอยู่ในนี่แหละ
มันต้องมีอยู่เนี่ยแหละเนาะพ่อเนาะ
มันต้องมีอยู่นี่แหละ
เออวันที่เท่าไหร่ก็วันที่ยี่สิบแปดวัด
อืม
ครับ
ป่าโนนจำปา
เออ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 
ครับผม
พระเจ้าสิเป็นล่ำบวงสรวง
อืม
เพิ่นโทรมาบอกอยู่คุยกันแล้วล่ะก็มีนางล่ำเอานางล่ำสี่คน
ครับผม
ไปล่ำแก้บนนะ
ลำนาคบ่ครับเออ
จะล่ำนาค้
โอ
ล่ำนาคสี่คนแล้วก็
ครับผม
เพิ่นก็ว่าแม่ครู่ก็ไป
อืม
ส่งไปหยังนำไปขอ สู่ขอมันให้เอฟซีนำแล้วสั่นเพิ่น
อืม
อืม
ว่าก็สิได้ไปล่ะไปจัดพิธีคือเก่า
อืม
วันที่ยี่สิบแปด
ครับผม อืม
นางล่ำล่ำนาคสี่คน
อืม ไปอยาก
ลองเบิ่งดูแล้วสิปล่อยตัวเดียวกับปูที่ผาขาวอยู่นี่วะ
อืมเอ้าคุณนี่ไปหรือเปล่า
อืม เพิ่นสิปล่อยอีกครับ
ปล่อยแล้วค่ะ
ไปเมื่อไหร่
อืม
อืม บ่บอกกันได้เนาะนะ
เอาปูเราปล่อยเก้าสี่ศูนย์กับเจ็ดแปดแต่ว่าเราว่าเลขเจ็ดแปดนี่มันคือเป็นเลขตัวเก่าล่ะลูกเราว่า
<laughs> เออ เออ
อืม
ปูว่าเลขมันตัวเก่าเด้เราว่า
อืม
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 แต่ว่าแกสิเก่าตัวได้ยังว่าถ้าผู้ลางคนก็ว่า ขั้นเลขเก่าปูก็แปดแปดว่าหันเนาะปูปล่อย
แม่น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 
อืม
แปดแปดถ้าจะเราว่าเจ็ดแปดนะนางว่า อันขึ้นลงก็จะเป็นบ่เจ็ด
เอามันออกบนเด้ครับว่าหั่น
เจ็ดแปดแปดแปดบ่ อืม
อ่าแปดเจ็ดมันออกบนเด้เพิ่นให้
อืม
แม่น
เพิ่นให้สองตัวได้บาทมันลงล่างตัวบ่แน่ล่ะ
อืม เกือบเกือบลงรางกันเลยเนาะ
บ่แน่เนาะอันใดก็ได้
มีโอกาสได้ อ่าขึ้นลงอย่างละแต้ม
เลขตัวเก่าก็ออกได้คือเก่า
คือว่านั่นล่ะ ครับผม
มันมันบ่แน่นอนดอก
เนี่ยซับขาหลอกเนาะ
อืมของ ของหมู่นี่มันบ่แน่นอนนี่
อืม ของบ่แน่เนาะมันแน่นอนของหมู่นี้
แล้ววันที่ยี่สิบแปดนะครับเนาะเจอกันวัดป่าโนนจำปา
จังว่า ที่แปดเจอกัน
อ่า
ผู้ติดตามก็ติดตามคือเก่านั่นล่ะพิจารณาเบิ่ง
ครับผม อืม
ว่าเลขมันสิตรงกันบ่กับเลขปู่เพิ่นให้จังไดอันนั้นมันเป็นแนวนั้นมันเป็นคนละภูมิเนาะ
ครับผม ครับ
ก็แล้วแต่ภูมิปู่เพิ่นสิว่าล่ะอันนี้ก็ได้แต่โตเฮามาเพิ่นยังบ่ว่านำเฮา
อืม
บางหันกับ บนกระสุยบ่แม่นติ
บนอ่ะเพิ่นก็บอกกันงวด
ห้าสี่แปดเมื่อพันหาตัวก่อน
เพิ่นให้อีหยังก็ห้าสี่แปดบ่เพิ่นหา
ห้าสี่แปดบ่เห็น
นี่ล่ะ
เลขล่างกับแปดแปดนะ
แล้วแต่แต่เพิ่นให้ภูมิอยู่
เออ ขั้นทับสองตัวมันกับซุยเด้
แสดงว่าไปงวดนี้ยันตรงอยู่หันบ่ได้
แต่ว่าซุย
อันปู่ว่าหันปล่อยเจ็ดแปดแปดโอ้ปล่อยแปดแปด
อืม
อืม
อ่า
แปดเจ็ดแล้วก็แล้วเนาะ
อืม
ยังไปว่าแปดแปดบ่ให้กลับว่าซั่นมีแต่ให้ขึ้นแล้วให้ลง
อืม
เห็นว่าอยู่รถพอไหวจอดอยู่หันวัดอยู่ออกรถพอไหวบอกแต่แม่น
พวกซื้อนี่ก็สลาดคักอยู่
อ
อีหลีอ่ะ
เด้พวกซื้อนี่ปู่ว่า
ืม
เอาหัวลงปุ๊บ
ห้าสี่แปดแม่นบ่เขาเจ้าก็ไปซื้อห้าแปดขึ้นบัดนี้แปดแปดเขาเจ้าบ่ซื้อขึ้นซื้ออัน
อืม
อืม
เขาเจ้าบ่ซื้อขึ้นเลยบ่ขึ้นบ่ลงเลย
เรามีผู้ใดอยู่
แต่ก็มีผู้ใดแด่
มีผู้ใดอยู่
ก็ได้แด่อยู่ดอก แต่ว่าก็มันบ่ได้เต็มที่เนาะ
พระเจ้าซื้อ พระเจ้าซื้อขึ้นจุลแต่ว่าคือแม่นอยู่บ่ได้เต็มที่มันเป็นตัวกันเพิ่น
อืม แค่เราเลขปูนบ่หลายตัวเราสิปล่อยสามตัวกับสองตัวเท่านั้น มันบ่ได้เขียนหลายตัวมีแต่ว่ามันอยากขึ้นลงจักหน่อยอยู่เด้เนาะ
ครับ
อืม
เลขปูเนาะอยากทุกงวดอยู่
แม่น
ครับผม
ย้ำอยู่ได้ล่ะลงไป
ถ้ามันบ่เข้าก็คือขึ้นลง
ตามนั้นได้ครับเด้อ ไปอ่านเข้ามารับชมรับฟังกันอย่าลืมนะครับเด้อวันที่ยี่สิบแปดเจอกันวัดป่าโนนจำปา เมื่อจะลงทุนไว้ก็ได้สองแปดอืม สองแปดแปดแปด มาแน่เด้อ
อ้าวบ่แน่อยู่แล้วก็มาว่าอยู่แล้วว่าจะสองแปด
อ่าสองแปดเพราะแม็กแม็กอยู่ขึ้นแม็กอยู่
น้อยเหมือนเด้เล่าเหมือนเด้
ครับผมเนาะสองแปดวันที่ยี่สิบแปดเจอกันวัดป่าโนนจำปา
ปิงปองเหมือนเด้
อืม
เดี๋ยวรอโศกรอลาบไปด้วยกันนะครับเด้อเนาะ
ผู้ใดมักปิงปองกับ
เกียร์สิแปด
ตามนั้นครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ปิงปองลงผู้ใดมักน้อยกับน้อยลงผู้ใดมักเล่ากับเล่า